อาชีพด่าอยากด่า
ผมไม่รู้เหมือนกันนะไหนๆก็ด่าแล้วให้ตอบโต้หน่อยรู้สึกว่าพอดีคุณวาสนานาน่วม ไปสัมภาษณ์อดีตนายกอันนี้แฟนรายการคนที่เขียนจดหมายยังด่าคงอยากจะได้ยินว่าเป็นยังไง <laughs> ไปสัมภาษณ์อดีตนายกคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าชีวิตหลังเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างไรแล้วก็ทำอะไรกันบ้างก็บอกมีเนื้อหาที่คือว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็ไปเพาะเห็ดใช้ชีวิต เป็นส่วนตัวมากขึ้นแต่ถามว่า สิ่งที่เกิดขึ้นรู้สึกยังไงเขาก็บอกว่า รู้สึกว่า เขาได้เคยได้รับ เขาจะกลับมาเลือกตั้งอีกหลังจากถ้าเกิดมีปี59มีการเลือกตั้งแล้วก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกภาคภูมิใจกับการที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็เปรียบเหมือนกับคนที่ได้รับมอบหมายกุญแจรถจากประชาชนให้ขับไปสู่เป้าหมาย ทีนี้เนี่ยมาอยู่วันดีคืนดีก็จะต้องเจอเหมือนถูกปืนจี้หัวชิงรถไปนะครับแต่ก็ยืนยันว่าถ้าเกิดมีการเลือกตั้งก็จะลงสมัครรับเลือกตั้ง แล้วก็มองว่า คือเชื่อมั่นในแนวทางสิ่งที่ตัวเองทำอะครับ
ฉันยังไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับที่คุยโดนฉันโดนด่าเลย
แต่คือ
ยกขึ้นมานี่ฉันนึกว่ามันจะมีส่วนไหนไม่เกี่ยวอะไรกับที่ฉันโดนด่า
เขา คือผมเห็นมีบางคนคือว่า จะรู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่หลวงปู่ไปพาดพิงทางคุณยิ่งลักษณ์ท่านทักษิณอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เลยรู้สึกว่า คนพวกนี้เหมือน ชื่นชมอ่ะ
เป็นธรรมดา ก็คนไปดูลิเก ก็ไม่มีใครไม่ชอบลิเกถึงจะได้ไปดู ทุกคนชอบลิเกทั้งนั้นที่ไปดู เพราะฉะนั้นคนที่ไปเลือกคุณยิ่งลักษณ์ก็ย่อมต้องชอบถ้าไม่ชอบก็ไม่เลือกมีใครเกลียดแล้วไปเลือก มีคนเกลียดลิเกจะเป็นจะตายแล้วไปนั่งดูมันยันสว่างนั่นมันคนบ้าแล้ว งั้นเป็นธรรมชาติคนที่ด่าฉันก็ต้องไม่ชอบฉันคนที่ชมฉันก็ต้องเป็นคนชอบฉัน โลกนี้มีทั้งคนชมและก็คนชัง
แต่เขาเกลียดหลวงปู่นะเขาดูช่องนี้นะเขาเขียนจดหมายรู้เรื่องหลวงปู่เขาด่าใครเรื่องอะไรเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรก็เป็นธรรมชาติอยากด่าก็ด่า
คือ คน
ฉันก็ว่ากับเป็นเรื่องดีเพราะว่าองค์พระปฏิมายังลากินชีวิตเดินดินอย่างฉันนึกจะสิ้นคนนินทาด่าว่า พระพุทธเจ้าดีขนาดไหนยังโดนนางจิญจมานวิกาไปกล่าวตู่ว่าทำนางท้อง ฉันไม่ได้ดีอย่างพระพุทธเจ้าขนาดนั้น เพราะงั้นก็เลยอยากด่าด่าไปมีความสุขด่าแล้วถ้าเขียนด่าอีกก็จะลงให้อีก
แต่ก็ดีนะที่ดูรายการเรานะฮะ
ครับ
ผมก็คือก็จะได้ช่วยรู้นะว่า
ที่จริงเนี่ยคนเขียนเนี่ยเขาก็เป็นสาวกของพวกธรรมกาย
ว่า
เขาก็อยากเอามาปกป้องคนที่เขารักเขาชอบเป็นธรรมชาติ แต่ที่แน่ๆนะเหยื่อรายต่อไปกับธรรมกายเตรียมตัวให้ดี
<laughs> บอกข้อสอบก่อนอีกอะ
เตรียมตัวไว้ให้ดีเหยื่อรายต่อไปสตงปปชอาจจะเข้าไปคุยไปพูดอะไรกันนิดๆหน่อยๆ
โอ้นี่ถือว่าเป็นอินไซต์นะใครไม่ได้ดูช่องนี้นะฮะ
ทำไมอ่ะ
คือนำกระแสไงฮะ จะรู้ว่าอะไรกูรู้
เอาก็ฉันเป็นคนส่งสัญญาณบอกว่าให้มีการตรวจสอบเมื่อเช้านี้คุยกับคุณอะไรนะ อดีตสว คุณไพบูลย์นิกิตวันเนี่ย
จิตวันครับ
โทรมาบอกรายงานว่าหลวงปู่ครับผมเอา3สภาโดยเฉพาะสภาศีลธรรมหลวงปู่บรรจุเข้าไปในกระบวนการปฏิรูปแล้วนะครับ
โอ้อนุโมทนาครับ โอ้ผมได้รับความภาคภูมิใจเลยฮะ
มันเป็นอะไรที่ มีความสุขมาก
ต่อสู้มาเพราะว่ามันถึงบอกว่ามันท้าทายสังคมว่าจะทำให้มันเกิดเป็นรูปธรรมได้ยังไง
อ้าวแล้วมันก็จะมานำมาซึ่งการล้างปฏิรูปบ้านเมืองตรวจสอบศีลธรรมคุณธรรมของพระสงฆ์รวมทั้งนักการเมืองข้าราชการทุกระบบ
โอ้โห
ทีนี้นะพระสงฆ์เอ๋ยเตรียมตัวให้ดีเถอะ
แต่บางที
ได้โดนถกสบง อัด
เปิดดูแน่ว่าใครซุกอะไรไว้ในหีบห่อ
เตะตุ้น เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีเถิด บ้านเมืองนี้มันจะต้องเปิดเผยออกมาสักทีไอ้ที่หลบหลบซ่อนซ่อนหลบหลบแอบแอบไอ้ที่เมื่อวานนี้ได้ดูข่าวของช่องโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี เขาไปเปิดโปงกระบวนการของเฮียดอกเนี่ยโอ้น่าสนใจมาก ดูอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาเอาไอ้รายการนี้มาเปิดเผย กระบวนการเส้นสายกระบวนการทุจริตกระบวนการแสวงหาผลประโยชน์ ตั้งแต่วัดโสธรมาจนวัดสะเกตมีการปลดมีการถอดพักงานทำเหมือนกันหมด เพื่อจะรวบอำนาจควบคุมผลประโยชน์เอาไว้แต่เพียงผู้เดียวฉันว่าทั้งหมดเนี่ยมันมาจากอยากขายดอกกล้วยไม้อ่ะ
แค่นั้นนะฮะฟาร์มกล้วยไม้เนี่ยแหละฮะ
อ้าว กล้วยไม้ที่ขายให้กับวัดโสธรปีหนึ่งไม่ใช่100-200นะคุณเป็นล้านล้านนะเดือนหนึ่งนะเป็นแสนแสนนะ ผูกขาดอยู่แต่เพียงผู้เดียวอ่ะเป็นฟาร์มของ
อืม
เจ้าคณะภาคอ่ะไม่เอาแล้วจะไปเอาที่ไหนล่ะวันข้างหน้าอยากเป็นพระครูเจ้าคุณไหม
เขาก็ประกอบอาชีพสุจริตนะฮะมีกล้วยไม้มาจำหน่ายให้วัด
เอ้ามันเป็นการอย่างนี้เข้าข่ายผูกขาดไหมอ่ะผูกขาดตัดตอนหัวไหม เข้าข่ายกฎหมายปปชสตงไหมนี่ DSI เข้าใจดีดีใจหาย
ก็ถือว่า
เขาถวายคดีให้แล้ว
<laughs> โอ
เขามีการตรวจสอบ
้
DSI เข้าไปทำงานแล้ว ในเชิงลึกแล้ว
เขาอุตส่าห์ทำงานนะมีฟาร์มนะหลวงปู่ไม่ได้ไปขายยานะ
ก็นี่ไงฉันถึงได้บอกว่าถ้าฉันสมมติว่าฉันเดินไปแล้วฉันไปขายยาสมุนไพรของฉันบอกว่าวัดนี้ต้องเป็นสมุนไพรยี่ห้อนี้เท่านั้นห้ามอื่นอย่างนี้ก็เข้าข่ายเหมือนกันเพราะว่า แต่เผอิญไม่มีใครเอาของฉันเพราะฉันไม่มีอำนาจไปครอบงำอะไรเขา
ครับ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่า บ้านเมืองมันกำลังจะเห็นแสงสว่างบนปลายอุโมงค์แล้ว ใจเย็นๆใจร่มๆพี่น้องที่รับชมรายการนี้ค่อยๆดูกันต่อไป
ครับ
ไอ้ที่เราสู้กันมาที่เรารบกันมาที่เรายอมไปบาดเจ็บล้มตายอยู่กลางถนนมันจะไม่เสียหายไปโดยเปล่าประโยชน์หรอกมันจะต้องได้มาเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นกอบเป็นกำเพราะคสช.เขากำลังทำงานของเขา
ครับ
เรามีหน้าที่เพียงแค่ว่าช่วยกันดูแลให้กำลังใจ แล้วก็ไม่ถึงขนาดว่าต้องมาปกป้องนะเพราะฉะนั้นถ้าดีก็ชมถ้าไม่ดีก็ด่าเดี๋ยวว่าวันนี้จะเขียนชมเขาหน่อย
ครับ
เพราะว่าผลงานเข้าตากรรมการ
ครับ
ก็ถ้าไม่ดีเราก็ต้องคอยเตือนคอยบอกคอยพยุงว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอย่างไร
ครับก็เวลาของรายการมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับในช่วงของรายการอยู่อย่างพอเพียงก็ท่านผู้ชมติดตามได้ทุกวันนะครับ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาโดยประมาณทางสถานี อิสระธรรม จานดาวเทียม PSI ช่อง 235 นะครับหลวงปู่มีอะไรทิ้งท้ายเพื่อจะเป็น สติครับ
อยากบอกว่าให้ประชาชนทุกคน คนไทยทุกท่าน เราจะเห็นว่าพระเจ้าแผ่นดินท่านทรงมีวิสัยทัศน์อันกว้างไกลแล้วท่านก็ทรงเตือนคุณประยุทธ์ว่า ใช้ทุกวินาทีให้มีประโยชน์คุ้มค่าตรงนี้ต้องยอมรับนะว่าข้าราชการฉันคุยกับท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ท่านบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีเสาร์อาทิตย์นะครับ พวกเราทำงานกันทั้งวันทั้งคืน เพราะว่าอยากจะใช้เวลาให้คุ้มค่าเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้เขาจริงใจเขาตั้งใจทำงานเขาอยากให้บ้านเมืองกลับมาดูดีเมื่อวานนี้ฟังคุณบวรศักดิ์พูดก็ยังรู้สึกสบายใจ เพราะเขาอยากเห็นคนรุ่นใหม่เข้ามามีส่วนร่วมเขาบอกว่าพวกรุ่นเรา อย่างเงี้ย มันก็ถือว่าประเทศชาติคงมุ่งหวังอะไรไม่ได้แล้วเพราะมันใกล้ตายไปเต็มทีแล้วพูดเป็นภาษาชาวบ้านนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่ที่จะต้องรับช่วงไม้ต่อละจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมนั้นคุณประยุทธ์เขาก็จะหาวิธีการที่จะให้กลุ่มคณะปฏิรูปโดยเฉพาะสถาบันพระปกเกล้าเข้าไปรับฟั
ให้กว้างขวางมากขึ้น
งข้อมูลข่าวสารเหตุผลวิธีคิดและความต้องการของนักศึกษา
ครับ
ในรั้วมหาวิทยาลัยในสถาบันการศึกษาเพื่อเอามาเป็นข้อมูลในการที่จะนำพาบ้านเมืองไปสู่เป้าหมายที่ชัดเจน
ครับก็
นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าตอนนี้นักการเมืองไม่เข้ามาร่วมบางพรรคไม่มาร่วมผมว่าไม่ต้องไปให้ร่วมหรอก ถ้าเขาไม่อยากร่วมก็ไม่ต้องให้ร่วมเพราะอายุเยอะแล้วเดี๋ยวก็ตายกันไปหมดแล้วแต่คนรุ่นเก่าใหม่ๆเนี่ย ที่เขาจะต้องนำพาชาติบ้านเมืองไปข้างหน้าเนี่ยควรจะให้มีส่วนร่วมอย่างมาก
ครับ
ตามรั้วมหาวิทยาลัยฉันเห็นด้วยกับคุณบวรศักดิ์อย่างยิ่งเลย
ครับก็เวลาของรายการหมดนะครับก็พวกเรามาน้อมใจกัน
ให้ทุกท่านที่รับชมรายการนี้จงมีสุขภาพแข็งแรงรุ่งเรืองเจริญคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาเจริญธรรม
สาธุครับแล้วก็ ลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ